จืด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 
โอ้ยเชี่ยเอ
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปดิไป้ดิไปดิ
ย แย่แล้ว ไอ้เหี้ย นี่คืนโกงที่สุดในโลกมึงเจอมึงมานี่มึงมานี่ มึงไหนไหนไหนมึงจะไปไหนทีนี้
ขอโทษครับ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 
ฮะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
นี่ไงสัตว์นี่ไงกลางนักเลยเหี้ยอวดดี
ขอโทษ แม่ผมลืมหมดแล้วแม่งเล่นยังไง
เออกูลืมไปเข้ามือเหมือนกันเนี่ย ต่อยแม่งก่อนไหม เหี้ยเอ้ยเหี้ยได้ปืนแล้ว
มาดิไปดิไปผมนี่มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ
หนีดีกว่าหนีดีกว่ากู
มาดิ
เอ้ยเฮ้ยกูต้องไปดิเอ้ยปืนมาได้ดี
ไอ้
เฮ้ยไอ้
ลงไปลงไป
ไอ้ไอ้
ลงไปนะ ทำไมต้องตกก่อนว่า
พลาดแล้วไงน้องชาย ปืนต้องอยู่แถวนี้ต่อยแม่งก่อน
มาดิก็มาดิ
เฮ้ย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 
ก็มาดิก็มาดิเฮ้ยปืนอะไรวะ
เฮ้ยเกิดปืนไอ้แบกไปไอ้หลุมดำหลุมดำไอ้เหี้ยหลุมดำอ่ะ เหี้ยแม่งหลุมดำไอ้สัตว์เลย แม่งเอ้ยยิงทีเดียวแม่งจบเลยชีวิตเนี่ย
ลืมดาว ลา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 
นัดเดียวรู้เรื่องไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยปืนกระโดดกระโดดกระโดดดิกระโดดดิก่อน
ปืนเดียวนะ น้ำแข็ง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 
ไอ้เหี้ย
ไอ้ อุ้ยวัดใจว่ะ
เออนั่น
วัดใจว่ะ
เฮ้ยมาใจเออชิบหายอะไรเหี้ย
วัดใจว่ะสึกวัดใจว่ะ
ไม่ อ้าวอ้าว
อุ้ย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 
อ้าว ไอ้ไอ้ลูกกระสุนหมดเฮ้ยไอ้กูไม่ตายกูไม่ตาย
ไอ้นั่นน่ะ ทำไมมันล่วงวะ ไอ้
เอาอ่ะเนอะเจ้าอ่ะเนอะ
ไอ้โดดไปหมัดหนึ่งกันนะบ้างหนึ่งกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ยปืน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 
เฮ้ยปืน นี่
ไอ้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 ชนะเว้ยชนะเว้ย
นี่ เรียบร้อย
ชนะก่อนตายเว้ย
ใช่เออชนะก่อนตายเออเอ้าจริงเหรอ
ชนะก่อนตายผมชนะก่อนตายเมื่อกี้
จริงเหรอนะ
ไอ้
โอ้โหทำอะไรผมได้ครับฮัลโหล ทำอะไรได้ครับ ไปไอ้ปืนตีอ่ะ แบก
อะไรผมได้ครับ
ปืนแม่งยิงแล้วเด้งแรงจังวะไอ้เหี้ย
ทำอะไรผมได้ครับ
เด้งอย่างไรเอ้ยอยู่เหี้ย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 เฮ้ยต่อยแม่งก่อนเอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปดิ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 
นี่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 ไอ้
ไอ้ แม่งบัดไปเลย ไอ้แม่งเกมนี้แม่งไม่ได้พักไอ้ผ่อนเลย
มันบางก่อนไม่ได้เว้ยมันเอ้ยตีปืนเฮ้ยตีดิเฮ้ย
ไอ้มาดิ เอ้ยเอ้ยจะไปจะ เอ้าทำไมตายอ่ะอย่างว่า
แม่งรอด อย่าเล่นอย่าเล่นกับพี่น้องนี่นี่นี่
มาดิพี่ชายพี่ชายมาดิพี่ชายมาดิพ
เฮ้ยี่เฮ้ยเฮ้ย
ชายมาดิ ไอ้นั่นน่ะ
เฮ้ย แม่งมาทีเดียว 3 อันไอสัตว์เรียงกันมาเลยอ่ะ
แม่งด่า เอ้ยเอ้ยอันนี้ถ้าจำไม่ผิด
เฮ้ย อะไรมาตัวนี้โอ้มันจะเคลื่อนไหวมันจะเคลื่อนไหวอ่ะ
น่าจะผิด ถ้าจะไม่ผิด
ไอสัตว์ แม่งมันจำได้ว่ะไอ้เหี้ยนี่
หน่อยอันนี้ต้องอันที่สามลงก่อนว่าแล้วแล้วที่สามก็จะขึ้น
เฮ้ยโอ้ อะไรอะไรไอ้บ้าถือทีมเลย
อะไรอ่ะมาดิ มาดิ
เฮ้ยไม่ได้ปืน
มาดิ
เฮ้ยจ้า
มาดิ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 
ตีดิอ่ะ
มาดิมาดิไก่ไก่
ผมเป็นสีน้ำเงินนะไอ้แบ็คเป็นสีเหลืองนะเออไอ้เชี่ยเฮ้ยแม่งช้างของมัน โอ้เหี้ยอะไรไม่ได้
ไอ้เหี้ยแมวไอ้เหี้ยเว้ย
เหี้ย นี่แหละเว้ยเขาเรียกว่าหมองูตายเพราะงูเว้ยแบ็ค หมองูหมองูมึงเอานี่ไปมึงเอานี่ไปเอ้ย
อะไรอะอะไรอะอะไรอะทำอะไรอะ
ไม่ถึงว่ะ มึงรอเหอะ
เฮ้ยจะตกนี่จะตกนี่ตกเยี่ยว
มึงรอเหอะแบ็คมึงรอเถอะกูมาแล้ว เฮ้ยอ้าย
เอ้ย
ตีอยู่ไหนวะไอ้
มาดิขอบคุณครับขอบคุณครับที่มา ขอบคุณครับที่มา มาทำไมเออมาทำไมเออ
ไอ้เหี้ยเฮ้ ย มาแล้วกูมาแล้ว
อุ้ยเขี่ยปืนอยู่นู่นเอ้ย
อุ้ยปืนเหี้ยปืนเหี้ยอะไรวะเนี่ยพกพกโง่ๆ ไอ้เหี้ยกูไม่กล้าไปสู้กับมันเลยพกโง่ๆกู
เฮ้ยได้
ยิ่งกว่าละวะถือได้ไหม
มาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
มาดิ มาดิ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 
เฮ้ย อ้าว เฮ้ยเฮ้ย โดดโดด ได้อยู่ได้อยู่ปืนมึงเจอกูไอ้อ้า
ไอ้
เอ้ยไปตายไปตาย
ไม่ตายว่า
ยิงทิ้งอ้า
ยิงตัวเอง ยิงตัวเองทำไมแล้ว
นี่กูจะไต่ไปตรงนี้นี่ไงนี่ไงไอ้ไอ้ไอ้ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไอ้ ไอ้
ไอ้
มึงเอาเหรอแป้งมึงเอาเหรอเฮ้ยตบมาซะ
ไอ้ดิ
ไป ปืนเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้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 ย ไอ้แม่งกับตายเฮ้ย เฮ้ยลูกซองลูกซองกูไม่
ไอ้ดึงงูไปงูลงไปงูไปเลยงูไปงูไป
ตีอ้าว
ไอ้มาดิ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 
ไม่กูจะไม่ยอม
มาดิมาดิมาดิ
ตีไง
แม่งแรงถีบแม่งเอ้ย มาดิมาดิ
อุ้ยอุ้ยกูขออยู่ข้างบนเฮ้ยเฮ้ยยังไงก็ได้เฮ้ยกูขออยู่ข้างบนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไอ้
เรียบร้อย
แม่งเอ้ย
ลงไปนอนกิ้งข้างล่างสะดองใจ
ไม่ได้พักได้ผ่อน
ปืนไม่ได้อะไรวะ
ผ่อนไปอุ้ยลูกตุ้มลูกตุ้มลูกตุ้ม
นอนสบายแบบเหมือนว่ายน้ำเลยแบบ
ปาดหัวไปหัว
เฮ้ยหัว
หัว
กลับมาดีกว่าเฮ้ยช่วยกูด้วย ตีมันเลยตีมันเลยไอเนี่ยมันดื้อมันดื้อไอ้เหี้ยเนี่ยเฮ้ยแม่งไม่กล้าเอาปืนเลยเอามาหากูทั้งนั้น เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
เกิดอะไรขึ้นเนอะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเหรอเกิดอะไรขึ้นเหรอเกิดอะไรขึ้นเหรอ มาดิเฮ้ยเฮ้ยมีกันได้
นี่นี่ไงนี่ไง
ไม่คิดว่าตัวเองได้
ปิวไปซะสัตว์ปิวไปซะ เฮ้ยโอ้มันรีบว่ะไอ้พี่ไอ้เหี้ยนี่มันรีบว่ะ
มาดิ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 ไก่มาดิมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาดิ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 
เฮ้ยเฮ้ย
มาดิ
เฮ้ยตัวนี้กูคุ้นๆว่ะ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้คุณ
ไอ้แบกไอ้เหี้ยไอ้แบก
ไม่กูวิ่งกลับไปด้วย ไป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 พี่ไปพี่ไปไปดิไปดิพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงไปไอ้มึงไปสิตีไอ้
วิ่ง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 ตกไอ้
เฮ้ยอ้าว ตายเลยสัตว์ตายเลย
เอ้ยกดค้างไงพี่เรากดค้างกันไง
เอ้ย ยังไงครับยังไงครับ โอ้ปืนมันจะชอบอยู่ข้างบนสินะ แย่แล้วกู โอ้ยเชี่ยเลือกอย่างไม่ล้นหลามเลย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นี่
เฮ้ยไม่ตายวะไม่ตายวะ
นี่ นี่ต้องโดนกระบองทีมึงอ่ะอุ้ยตรงนี้แย่มากเลยด้วยกูบอกเลย
โอ้ตายโคตรยาก
จะตัดกำลังพี่ก่อนเหรอ ไอ้เชี่ยหอกมันจะดีกว่ากันไม่ใช่เหรอ ไอ้เชี่ยตี
ไอ้เดี๋ยวทางไงเนี่ยเฮ้ยคือ
กูได้ปืนเฮ้ยไอ้ปืน ว่าไอ้เชี่ยเฮ้ยไอ้เฮ้ยไอ้
ปืนไปไหนแล้วพี่ชายปืนไปเดี๋ยว
อ๋อ เฮ้ยได้อยู่ได้เฮ้ยปืนอ่ะ ไม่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 เฮ้ยมันแทงได้ป่าวะ
ไอ้เงี้ยโคตรยากเลยเกมนี้ดิ ก็มาดิ
อุ้ยไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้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 สัตว์ไอ้
ไม่มีที่ยืน
แม่งถ้ามีปืนแม่งได้เปรียบมากเลยสำหรับด่านไอ้น้ำแข็งแบบเนี้ย นี่คุณได้เปรียบเลย
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นอ่ะไม่ขึ้นแค่นั้นแหละ
แล้วแต่นะครับ
เว้ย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 
ไอ้สัตว์เอ้ยได้ปืนก่อนได้เปรียบชิบหายเลยเฮ้ยปืน
เฮ้ยสวัสดีครับพี่ชายพี่ชายเราเป็นน้องชายกันพี่ แม่งเลยน้ำแข็งตาย
น้ำแข็งทับตายไอ้สัตว์ เดี๋ยวตอนเนี้ยไม่มีแล้วไม่มีครับพี่ชายน้องชายแล้วอุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า
ไม่ เหรอ ไม่เหรอ
แม่งเอ้ย
สองนัดเท่านั้นอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยกูยังว่า
นี่พอใจเออนี่คือใครได้ปืนก่อนชนะเออ นี่คือใครได้ปืนก่อนชนะเออ
เว้ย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 
อุ้ยนี่ไง
เว้ยเอาปืนไป
มึงอย่าเลยแบ็ค หยุดความคิดนะซะ
อุ้ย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 
เสียวจังเลย เฮ้ยปืน กูเพิ่งได้หยิบปืนไอ้เหี้ย เพิ่งหยิบไอ้สัตว์เลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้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 ยเหี้ยอะไรเนี่ยไปสิไปสิไอ้สัตว์ไปสิเฮ้ยไอ้ไอ้
อุ้ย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  ไอ้มาดิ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 ก็มาดิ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 ไอ้ลงมาทำไมเงี้ย
ไอ้ ไอ้ ตี ตี
มันลงมาทางข้างล่างทำไมวะ
กูคาดว่ากลางน่าจะดีสุดว่ะไปดีกว่าว่ะกู อูซี่อูซี่ เฮ้ยเอ้
กลัว
ตัวนี้มันขยับได้ไอตัวข้างบนมันขยับได้เว้ย ถ้ายิงโดนอ่ะ
ไอ้คนนี้ว่าแม่งมันหายไปแล้วแม่งก็มาเลย
ลม บางชิบหายเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ โกงโกงโกง
สุดยอดไปเลยโอ้ยอีกแล้วด่านนี้มึงมาบ่อยยังวะอุ้ย ไป ดีไปบอดชิบหายไปบอดเฮ้ยไปแล้วกูไปแล้ว
อะไรอ่ะเอามา แอบแม่แอบ แอบ
เฮ้ยเฮ้ยดีไงกูได้ปืนแล้วมึงมามึงก็มาดิไอ้แบ็ค มึงดูยิมนาสติกเขา ตีไงอุ้ยพี่แรงดีเยอะจังวะ
ยังไม่ติดเหรอยังไม่ติดเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษครับพี่ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับตีไงขอโทษดีอะไรล่ะขอโทษดีอะไรล่ะ
ขอโทษทำไมขอโทษทำไมอุ้ย มันแรงเลย
แรงสัสๆเลยแหละ ไปทำไงตัวเนี้ย อุ้ยตัวนี้มันลงนี่หว่าจะขึ้นยังไงอะ เอ้า
ก็ต้องไอ้นี่ยิงโซ่ข้างบนไง
ยิงดิ
แบบเนี้ยแบบเนี้ย เห็นนะ
7K เอาไม่ให้กลัว
เอ้ายิงกันเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วกูยิงเขาไม่ได้
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร
โอ้ยอยากแรงเลยแม็ก
โอ้ แม่งเอ้ยไม่น่ายิงเลยแม่ง ยิงลงมาไม่ได้ไหนก็ยิงให้พี่อีกอ่ะ
อยากแรงเลยแม็ก
เอ้าไม่
โคตรแรงเลยอะ อะไรอะไรเอ้ยอุ้ยอุ้ยมันตีปืนกูหล่นเลย
อะไรอะอะไรอะ
อุ้ย กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
แม่งโลก
เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ยต้องปีนขึ้นเหรอ เฮ้ยปืนมันจะ drop ข้างบนแบบนี้อาจจะแย่ๆแล้วสัตว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีที่ยืนก็ไม่มีที่ยื
ไอ้เชี่ยนี่ เรียบร้อย
น
ไม่นะน้องชายเราไม่เล่นกันดีกว่า มึงอย่าเล่นพี่เลนได้ปะ แบ็ค มันกะแทงกูเลยนี่หว่าไอ้สัตว์ ไปแล้วกู
ลงไปอันเนี้ยกล่องเนี้ย ไปดิ มาดิ
ไปดีกว่า
มาดิ
ไปดีกว่า จะตก
จะตามกันได้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลยเฮ้ยไปเลยเฮ้ยไปเลยเฮ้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 ย
ไอ้ ไป ด้วย
ตีไงเฮ้ยปืนกูปืนเฮ้ยเฮ้ยเล็กๆก็เอาวะปัง
ไอ้ใหญ่ๆ
ปังปัง ดอนยิง
นั่งยิงแบบชิวๆ
ดอนยิงโคตรเท่เลยแม็ก พี่จะไม่รอช้าพี่จะรีบปิดชีพเลยนะแบบไม่ให้รอนานนะ ตีไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปิดดิมาปิดดิมาปิดดิมาปิดดิก็มาปิดมาปิดดิ
ตีไงเป็นแบนเลยเฮ้ย
มาปิดดิก็มาปิดดิอ้อแม่งเอ้ยกล่องปิดเทน
เฮ้ยเฮ้ย ไหลเป็นตามกล่องเลยไงล่ะ
อ้าว วัดใจอีกแล้ว
วัดใจเดียว เฮ้ยเชี่ย
ขอบคุณครับ
ว้าวว้าวแม่งปืนแรงจังวะไอ้สัตว์มันจะใช้แผนกูเหรอแบบ ฝันไปเถอะ เฮ้ยทิ้งปืนยังไงวะตัวจีเหรอเออนี่ไง
ตัวอะไร ถ้ามีทิ้งกันด้วยเหรอ
ทิ้งปืนได้ด้วยแบ็คตัวจี อุ้ยอุ้ยด่านนี้แบ็คอย่าลืมนะแบ็ค มันสุดยอดไปเลยนะด่านนี้เนี่ยเฮ้ยโอ้ยปืนไอ้ย ตีละกาไปเลยเว้ย
ก็ตกไปดิก็ตกไปดิตกไปดิตีกไปดิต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 กไปดิ
ตี ด เฮ้ ดีดีดี
ตกไปตกไปตกไปโอ้โคตรแม่น
เฮ้ยไป ไป ไอ้เหี้ยแบ็คกูจะตาย
เฮ้ยเหี้ยงูงูงู
กู เกือบตาย เอาไปแบ็ค ดันเดียว ดันเดียว